รายการนี้เหมาะสำหรับหัวเกรียนทุกวัย สวัสดีครับก็กลับเข้ามาสู่รายการ TAPOOTUM Channel ตอนที่สองนะครับวันนี้เราจะทำ ผัดเส้นหมี่กัน
เอาไม้ให้มัน
วันนี้มีเครื่องปรุงแค่ ซอส
ไม้แล้วติดชื่อว่าตะปู
มรกต ไข่ มีแค่นี้นะครับก็วันนี้ อันดับแรกเลย
มีดารารับ
ใส่น้ำมันลงไป
มีดารารับเชิญ
ล่าสุดคือ
กินด้วย
อันดับแรกใส่น้ำมันลงไปรอน้ำมันร้อนแป๊บหนึ่งก็ใส่ไข่ฟองแรกลงไป
ของแม่
แสดงว่าต้องมีฟองที่สอง
ใช่
มึงพูดแปลก
กูปั่นแล้ว
แล้วไข่ฟองนี่อะไรวะ
ฟองแรกรอฟองแรกให้มันสุกกัน
ๆรอรอให้ไข่แดงสุกก่อนมันหมด
มันพูด จะต้องมีฟอง
อะไรนะ
รอให้ไข่แดงสุกก่อนเลย
มีดารารับเชิญไหม
มีดารารับเชิญนะมีดารารับเชิญเดี๋ยวจะให้มาชิม ใครจะกล้าชิม ใครจะกล้าชิมอ่ะ
เฮ้ยมึงออกอากาศอยู่เว้ย
อ่ะ
อากาศ
ต่อไปก็เอาเส้นหมี่ ลงไปผัด
บันทึกเทปไอ้เหี้ย
อ้าวแล้วฟองที่สองอ่ะ
ฟองที่สองไว้ใส่ทีหลัง
เออ เป็นดีมากสองสาม แบบช่วงผู้ชายสอนทำ
กินได้กี่คน
หนังขาว
ต่อไปก็ใส่ซอส
มึงก็ทำสิมึงก็ไม่ทำสิ ชอบเดียว
แค่นี้เครื่องปรุง
ตอนนี้ถือเมนวล
เขาบอกห้ามทำอาหารในหอ
ทันนะครับ
เขาไม่ได้ทำอาหาร
เขาประกอบ
เขาทำผัดหมี่
ทำผัดหมี่
เขาผัดหมี่
อ๋อไม่ได้ทำอาหารทำผัดหมี่
ได้หลายคนอยู่ฟองเอาน้ำหน่อย
น้ำเหลือแค่นี้เอง
เออนั่นแหละ ก็ลืมเราต้องใส่น้ำเปล่าลงไป
ไม่ใช่น้ำดื่มคริสตัลนะ
น้ำดื่มคริสตัลนะครับ
โฆษณาน้ำอีก
อันนี้ <laughs> กินแล้วหล่อ
ดื่มแล้วดูดี
จำได้ไหมครับตอนที่หนึ่งถ้ากินแล้วหล่อครับ
อ๋อก็กินมานานแล้วแหละ
เราต้องกินกันทุกมื้อ
เปลี่ยนน้ำดื่มแล้ว
สำหรับ สำหรับอาหารมื้อนี้เป็น มื้อแรกของวันนี้
ตอนเที่ยงนะครับ
เกือบเที่ยงแล้ว รายการสดครับรายการสดครับ
เรียกว่า
เมื่อไหร่จะได้กิน
วายเขาเกิดมา
สักครู่สักครู่ต่อไปเราก็ใส่ไข่ฟองที่สองลงไป
ได้ครึ่งเปอร์เซ็นต์ที่จะรับไว้
เหลืองว่ะ
เอาสองฟองนี้ก็หมดดิ
หมดสิครับ ไม่เป็นไรครับยังมีเหลืออยู่อีกนิดหนึ่ง
ไม่ยังเหลือไข่อยู่นะ
มันจะไปไหนบ้าง
ยังเหลือไข่อีกสองฟอง
สามห้อง
ไอที มันจะไปไอที
โอ้เชี่ยโอ้
เฮ้ย
หลับเลยนะเว้ยเมื่อกี้
ไปหมดแล้ว
อ่ะเก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์แล้วเว้ย เก้าเก้าแล้วเว้ย
ไม่เคยมี
ด้วยดิ
เข็มแน่วันนี้ ก็
เปิดตารางเรียนดูแล้ววันจันทร์กูเรียนบ่าย สาม
เรียนบ่ายโมง
วันจันทร์ไม่มีเรียน
ครบยัง นี่มันหมดทั้งหมด
ไอ้พวกว่างงาน
ไม่ไม่เปลี่ยนไปลงวันอื่นบ้าง
กูกู คุณแตงก่อน
ได้แต่ลงเรียนสองทุ่มเลิกสี่ทุ่ม
อย่าไปฟังเสียงนกเสียงกา
เนี่ยกูจะกูจะเอาลงเลย
อืม
มันเป็นเสียงแทรก
เยอะเยอะสุดนี่เขาเรียนถึงสี่ทุ่ม
ไม่รู้ไม่ไม่น่าไม่น่าเล่น
เออมันน้อยไป
สำหรับอาหารอันนี้เรามีโภชนาการครบถ้วน
ตอนต้องหา
ไม่เห็นมีผักเลย
เออ
ไป พี ซี เปิดเพิ่ม
เพิ่มไม่หรอ
เดี๋ยวแล้วผักมันอยู่ในตู้เย็นนะเดี๋ยวค่อยไปเอา
กี่คน
โอ้มึงปิ้นผักลงไปดิ
มากิน
สาม
ปิ้นผักใส่กระดาษลงไป
เอาเยื่อเยื่อกระดาษอะใส่ไปเลย
เอาเยอะกระดาษใช่ไหม
ก็พี ซี ถึงก็เลยวะ
ตายแล้ว
โอ อาร์ เออ
ไม่ใช่ปวกนะกูจะได้
ไปเก็บไปเก็บใบไม้หน้าหอมากินก็ได้
โออาร์ ชนกับ คิว คิว ซี ตาสองก็ชนกับ บี ซี ไม่ปัญหา คนทำไม่ใส่รูปตัวเองคนเดียว
นี่เป็นการทำอาหารแบบง่ายๆใครๆก็สามารถทำได้
ใช้ไม่เป็น
ถ้าไม่หล่อจริงจะทำไม่ได้นะ
เอ้าไหนบอกว่าใครก็ทำได้
ยอดมาก
เมื่อกี้ไหนบอกใครๆก็ทำได้
ขัดแย้งในตัวเอง
เอา
อยากเอาเกลือกรอกปากตัวเองตาย
กรอบผักมันดีกว่า
ที่ใครว่าเรียนวันเสาร์ด้วยเหี้ย
เสร็จแล้วครับ ก็
อยู่นี่แหละ
โอ้คงทำไมตารางเรียนกูโคตรสบายอ่ะ
เราต้องชิม เราต้องชิม
เรียนวันเสาร์
สบายแบบเหี้ยๆเลย
ไม่ลงก็ไม่ได้ลงแล้ว วันเสาร์อะต้องเรียน
อร่อยมาก เติม ซอสไป
ไม่ลงทุกวันเลยวะ
นิดนึง
มองหาเหมาให้กูใช่ไหม
อยากกิน
ครับเราก็จะเชิญดารารับเชิญมานะครับ
กูกูเรียน
ใครอยากชิมบ้าง
กูเรียนเสาร์
อยากกินเลยไม่ชิม
ครับ พงศธรครับมาชิมครับ
กูเรียน
มาชิมมาชิมท่านนี้ครับ
หน้าม้าหาแบบหาแบบรักล้นๆอ่ะ
แตงไม้
เหมือนดาราดังเลย
อร่อยว่ะ
ไอ้ครึ่งมาด้วย
ยังยังยัง
เอ้าไอ้เหี้ยชอบเล่นแบบไอ้เหมาไอ้สัส
สถานที่ถ่ายทำที่ไหน
ไหวปะ
เล่นแบบไอ้เหมา
จะเที่ยงแล้วตื่น
ไอ้เหมา
เก้าไป
ทำที่อะไรให้มันกลับหัวกลับหาง
อร่อยอ่ะ
นอนต่อเนี่ย
ฮะ
อร่อยอ่ะ
อร่อยอะ จริงไหมนี่
มันต้องใส่ไอ้นั่นด้วยเว้ยมึงซอสมะเขือเทศ
อร่อยมากครับ
กินด้วย
สำหรับรายการเราวันนี้นะครับก็
ไม่ไหวก็นอนต่อปะ
ทำอาหารแบบง่ายๆครับ
ปิดตัวลงเป็นเทปสุดท้าย
ยอดมาก แล้วก็วันนี้ สถานที่ถ่ายทำนะครับ เก้าหนึ่งศูนย์แปด นะครับ อย่าไปบอกพี่ศักดิ์นะครับ เดี๋ยวโดน <laughs> ก็ สำหรับรายการ TAPOOTUM Channel วันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ
เขาก็ไม่ตื่น